วงโคจรของ kamoʻoalewa เนี่ยยังประหลาดได้มากกว่านี้อีก นั่นก็คือมันสามารถเปลี่ยนวงโคจรจากแบบ quasi-satellite ไปเป็นวงโคจรอีกประเภทที่เรียกว่า Horseshoe Orbit หรือวงโคจรเกือกม้าได้ครับ ลองนึกภาพวงโคจรของโลก เป็นเส้นวงกลมใหญ่รอบดวงอาทิตย์ วัตถุที่มีวงโคจรเกือกม้า จะโคจรใกล้เคียงกับโลก แต่จะไม่ข้ามวงโคจรของโลกไปตรงๆ แล้วแทนที่มันจะโคจรรอบโลก มันจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่คล้ายกับเกือกม้า หรือว่ารูปตัวยูขนาดใหญ่ เมื่อวัตถุเข้าใกล้โลก อิทธิพลแรงโน้มถ่วงจะปั่นป่วนวงโคจรของมัน ผลักมันให้เคลื่อนที่ออกห่างไป และเมื่อมันออกห่างจากโลกไกลจนเพียงพอ มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง จนกระทั่งตามโลกมาทัน แล้วความโน้มถ่วงของโลกก็จะดึงมันให้กลับมาเคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามใหม่ สลับไปมาเช่นนี้ตลอดเวลา กลายเป็นรูปทรงคล้ายเกือกม้า แต่ภาพนี้เป็นภาพในมุมมองที่โลกกำลังอยู่นิ่งนะครับ ความจริงแล้วโลกกำลังเคลื่อนที่ตลอดเวลา ของจริงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นักดาราศาสตร์ก็คำนวณได้ว่า kamoʻoalewa ได้อยู่ในวงโคจรแบบ quasi-satellite มาแล้วประมาณ 100 ปี แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกประมาณ 300 ปี ก่อนที่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนวงโคจรให้กลายเป็น Horseshoe Orbit ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณได้ว่า มันจะอยู่ในสถานะแบบ Horseshoe Orbit อีกประมาณ 100 ปี ก่อนจะเปลี่ยนกลับเป็น quasi-satellite อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วนแบบนี้เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ไปอีกหลายล้านปีเลยทีเดียวครับ